มาลาสีเธอหาทำมาก
วันนี้จะมาทำน้ำพริกลงเรือต้มกระเจี๊ยบ
วันนี้ วัตถุดิบหลักเราก็คือ
น้ำพริกลงเรือหมูสับมาลาสี
กระเจี๊ยบ หอมแดง กุ้ง กะทิ และน้ำเปล่า
และก็เราสองคน
เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย
เริ่มเลย
อันดับแรกเรามาหั่นกระเจี๊ยบนะครับ ตัดหัวออก อันดับแรกใส่น้ำกะทิก่อนครึ่งหนึ่ง
เริ่มแตกตัว
เริ่มแตกตัวกุ้งนะคะ กุ้งไป รอให้น้องกุ้งสุก วัตถุดิบหลักของเราก็คือน้ำพริกโรงเรือหมูสับตามาราสี
Wow.
อืม เฮ้ยแต่น่าทานอยู่นะ จริงเหมือนหล่นเลยอะ โอเค พอเริ่มเดือดสุกเข้ากันแล้วนะครับ เราจะใส่กระเจี๊ยบที่เราหั่น
โอ้ยกลิ่นน้ำพริกหอมมากเลยอ่ะ
ใช่ แต่ก็แล้วแต่ชอบนะ
เสร็จแล้วค่ะ เมนูน้ำพริกลงเรือต้มกระเจี๊ยบ
Wow.
น่าทานมาก
น่าทานมากแบบใช้แค่น้ำพริกลงเรือ
หมูสับมาลาสี
หมูสับมาสีแค่กระปุกเดียว
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย
Wow.
อืม ดูกุ้งนี่ อืม
มันกลมกล่อมมากอ่ะ
มาลาสี
มาสี
เธอชนะ
เธอชนะ
ไปลองทำทานกันนะคะ เมนูใหม่ของเรา
อร่อยมาก
Wow.